FIFA Men Best Player ผู้ชนะได้แก่ลิโอเนลเมสซี่ตามคาดนะครับผม ซึ่งรางวัลเนี่ยครับผลโหวตก็มาจากกัปตันทีมชาตินะครับ โค้ชผู้สื่อข่าวแล้วก็แฟนบอลบางส่วนนะฮะประมาณนี้ คือต้องบอกว่ารางวัลนี้เมสซี่เราเนี่ยสมควรได้แบบไม่มีข้อกังขาจริงครับ เพราะว่าผลงานนี้โดดเด่นสุดๆ ก็เป็นผลงานในช่วงของเดือนกันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนะครับผม ผลงานก็ประจักษ์มากมายครับ ได้แชมป์โลกและรายการอื่นๆนะ แล้วก็ฟอร์มการเล่นด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าบัลลังก์ดอร์เนี่ยไม่น่าพลาดนะครับเมสซี่ ส่วนโค้ชก็เป็นของลิโอเนลสกาโลนีนะครับ ชนะอันเชลติกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะฮะ ก็โอ้โหผลงานนะ พาอาร์เจนคว้าแชมป์โลกนะครับ ที่เด่นๆสุดๆ peak ๆโอ้ก็สุดยอดครับ ส่วนผู้รักษาประตูครับ ตัวตึงนะฮะเอมิโนมาติเนสนะก็ไม่พลาดนะครับ เรียกว่าถ้าไม่ได้เขาเนี่ยอาร์เจนไม่ได้แชมป์โลกนะครับ ผมกล้าพูดคำนี้เลย แล้วดูภาพนี้ครับตอนมาติเนสขึ้นรับรางวัลเนี่ยเมสซี่ก็ มองด้วยแววตาแบบภูมิใจกับนายเว้ย ฉันภูมิใจกับนายจริงๆอะไรเงี้ยปลื้มปิติมากนะครับ แล้วก็มีกับกอดแสดงความดีใจกับน้องร่วมทีมชาตินะครับ ผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับ ส่วนฝ่ายหญิงก็เป็นของอลิเซียปูเตลาส ก็เป็นนักเตะของบาร์เซโลนาหญิงนะครับผมนี่ครับเมสซี่ก็ คงมองครับรางวัลนี้จะวางตรงไหนดีของบ้านนะอ่า เรียกว่าเก็บเข้าคลังอีกหนึ่งนะครับ รางวัลนี้แล้วเดี๋ยวมาดูคร่าวๆครับว่ากัปตันทีมชาติคนไหนนะโหวตให้เมสซี่บ้างก็คนแรกนะครับเดวิดอาราบานะ อันดับหนึ่งเขาโหวตให้เมสซี่ครับแล้วก็เบนเซม่าแล้วก็เอ็มบัปเป้ตามลงมานะ แต่ประเด็นคืออาราบาเนี่ยเป็นผู้เล่นของมาดริดด้วยนะครับ แต่ยังโหวตให้เมสซี่อ่ะเออซึ่งบอกตรงว่าก็มีดราม่าเล็กน้อยนะครับในชาวเน็ตของต่างประเทศนะ ว่าเฮ้ยคุณเป็นนักเตะมาดริดไปโหวตให้เมสซี่ทำไมนะประมาณนั้น มุมมองผมนะผมมองว่ามันก็เป็นความสุดยอดของเมสซี่อยู่แล้วนะครับ แล้วยุคนี้บาร์ซ่ามาดริดอะความศัตรูกันเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยเดือดไม่เข้มข้นเหมือนสมัยก่อนนะนี่มุมมองผมนะ ส่วนกัปตันทีมชาติอังกฤษครับก็แฮร์รี่เคนโหวตให้เมสซี่มาเน่แล้วก็เบนเซม่าตามลำดับนะ ส่วนโปแลนด์ครับเลวานดอฟสกี้โหวตให้เมสซี่เอ็มบัปเป้แล้วก็ลูก้าโมดริช ของฮอลแลนด์ครับฟานไดโหวตให้เมสซี่ซาร่าแล้วก็เดบรอย ส่วนบุสเกตครับกัปตันสเปนเนี่ยก็โหวตให้เมสซี่เลวานเบนเซม่านะครับก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนเก่ากันมาด้วยนะ ก็หวังว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมาเล่นร่วมกันนะเออก็แอบหวังนะครับ ส่วนส่วนเมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนเนี่ยโหวตให้น้องรักเนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้แล้วก็เบนเซม่าตามลำดับนะ ส่วนรางวัลสิบเอ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ย ตามนี้เลยครับ มาในระบบ สาม สาม สี่เลยนะเพื่อนๆ โกก็กูตัวนะกองหลังก็ฮาคิมี่ฟันได โจคันเซโลแดนกลางก็เดบรอยคาซิเมโลโมดริชส่วนแดนหน้านี่ตึงๆเลยครับเมสซี่เบนเซม่าฮาลันเอ็มบัปเป้ก็น่าเสียดายนะเปรดี้กับเลวานเราเนี่ยไม่ติด ผมมองว่าหลักๆเนี่ยเป็นเนื่องจากไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับผู้เล่นบาร์ซ่าของพวกเราทำให้ สปอตไลท์มันไม่ค่อยจับจ้องอะครับ ก็มีส่วนนะฮะประมาณนี้ ส่วนโกเนี่ยมาร์ติเนสเขาก็เด่นแต่กับอาร์เจนตินาไงในเรื่องของสโมสรเนี่ยคนก็ไม่ค่อย เรียกว่าได้รับผลจับตามองเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาก็อยู่ทีมที่แบบว่า ไม่ได้สปอตไลท์มากนะประมาณนี้ผมก็มีส่วนนะ แต่กูตัวก็สุดยอดครับ นี่ครับโจลาปาต้าก็ไปร่วมงานด้วยนะครับ ก็เฝ้ามองนะ อีกหนึ่ง mission นะครับโจลาปาต้านะ ดึงเขากลับมาให้ได้ ขอให้ทำได้นะครับ นี่ครับโดยรวมนะ ตัวตึงอาร์เจนทั้ง สาม คนนี่ได้รางวัลหมดเลยนะครับ ทั้งผู้เล่นยอดเยี่ยม โค้ชผู้รักษาประตูนะ ยอดจริงสมควรได้ครับ ไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้น และประธานเป้ครับก็มีโพสต์แสดงความยินดีกับเมสซี่ด้วยนะครับ เขาก็โพสต์ส่วนตัวเขาบอกว่าอีกหนึ่ง trophy ที่บ้านของเรา และขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยลิโอเนลเมสซี่คุณคือสุดยอด you are the best ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ คิดยังไงแชร์คอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยได้เลย อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยน้อง เอฟ ซี ขอบคุณครับ